สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้ายังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนั่นเองค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พันเอกกฤษสิริพงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุนเก้าอี้เด็กเล็กนะคะ พร้อมด้วยผ้าห่มให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุ่งละครโดยมีนางโสภาเงินงาม หัวหน้าสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุ่งละครให้การต้อนรับ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาในระดับปฐมวัย ให้มีความพร้อมในการศึกษา ตามโครงการ หนึ่ง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุ่งละคร ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ หนึ่งถึงหก ในการบังคับใช้ห้ามาตรการหลัก เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดี ผู้ประกอบการและประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ และชุดตรวจของเราก็ยังได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ